ว่าวเป็นการละเล่นที่แพร่หลายอยู่ในทุกภาคของประเทศไทยนะครับ เช่นเดียวกับกลุ่มเยาวชนบ้านไทรขึงอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา พวกเขาได้รวมกันประดิษฐ์ว่าวโดยใช้วัสดุที่หาได้ในชุมชน พร้อมทั้งได้เรียนรู้วิถีชีวิตการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติได้อย่างสมดุลนะครับ ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับ
วันนี้น้องเกมหลานชายของฉัน ชวนเพื่อนๆที่สนใจเรื่องการทำว่าวมาคุยด้วยกัน จนได้ข้อสรุปรวมกันว่า เมื่อเราจะทำว่าวเล่นกันที่บ้านฉัน หมู่บ้านไทรขึงตำบลคลองเปียอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา พอเราได้มาสำรวจคนที่ทำว่าวเป็น เพื่อไปหาความรู้การทำว่าวเพิ่มเติมแล้ว สิ่งต่อมาที่เราคิดรวมกันก็คือ การไปหาอุปกรณ์การทำว่าวตั้งแต่ไม้ไผ่ที่หมู่เราไปช่วยกันหามาจากริมป่ายางในสวน เอามาเล้าให้เป็นการ เอาสองการมาว่างตั้งฉากกัน ปลายข้างนึงยาวตั้งเป็นแกน ปลายข้างนึงสั้นว่างในแนวนอน แล้วใช้เชือกโพกตรงกลาง และด้านข้างสีมุม จากนั้นก็เอากระดาษสีมาติดกาวตามรอยเชือก แล้วโพกเชือกตรงกลางอีกครั้ง เพื่อนำไปใช้ดึง ต่อหางอีกน้อย เราก็ได้ว่าวปักเป่ามาวิ่งเล่นล่มได้แล้วตัวหนึ่ง
หนึ่งตัดไม้ไผ่แล้วก็เหลา
สอง
สองทำเป็นโครงโครง
แล้วสาม ติดกระดาษ
สามติดกระดาษ
สี่
เอากระดาษมาทำอีก แล้วก็ เสร็จทีนี้เอาเชือกมามัด
พอเราได้ไม้ไผ่มาแล้วใช่ไหมเราก็ต้องเอาไม้ไผ่มาเล่าใช่ไหมน้องไงการทำว่าวครั้งนี้ถึงเด็กๆจะไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองทั้งหมด แต่พวกเธอและเขาก็มีพี่ๆที่ใจดีมาช่วย ทั้งพี่เชษฐ์พี่ก๊อตพี่มีนพี่ทอง และอีกหลายๆคน พอทำเสร็จก็ได้เอาไปวิ่งให้ว่าวเล่นล่ม ความสุขที่ได้ ดูเหมือนเป็นสิ่งเล็กน้อยแต่สำหรับเด็กๆและฉัน มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากที่ทำให้เราเห็นว่า มีสิ่งของมีความรู้อีกมากมายที่อยู่ในตัวเราที่ได้เรียนรู้มาจากคนรุ่นก่อนๆ เพียงแค่ฝืนความรู้เดิมแต่มี มองหาสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ไม่ต้องไปหาเสือที่ไหน แค่นี้เราก็ได้ของเล่นนุกๆที่มาจากการคิดค้นความรู้ด้วยตัวเราเองแล้ว ว่าวที่น้องเบาเกมและเพื่อนๆทำได้เองในวันนี้ จึงมีความหมายมากว่าว่าวทั่วๆไป การได้รู้การทำว่าวเปรียบได้กับการได้เรียนรู้วิถีชีวิตที่ทรงภูมิด้วยปัญญา ของคนรุ่นปู่ย่าตายายของเรา ที่ได้สังสมและสืบทอดกันต่อๆมา และมันจะยังคงดำรงอยู่ต่อไป ตราบใดที่เรายังคงมีไม้ไผ่สวยๆและผู้ใหญ่ใจดีอยู่ที่ข้างบ้านเรา เด็กบ้านไส้คึงท้ายผาบ Pavinee Chaipark นักข่าวพลเมืองอำเภอจะนะจังหวัดสงขลารายงาน